มีลูกค้าถามมาทางแชทว่าที่มาผ่อนจริงๆทำยังไงถึงผ่อนได้ มีอาชีพไหนบ้างที่ห้ามผ่อน จริงๆต้องบอกว่าทางเบื้องต้น ufriend ไม่ได้เช็คบูโร เราเช็คจากบัตรประชาชน statement หรือว่าสลิปเงินเดือนค่ะ ลูกค้าคนไหนที่ติดบูโร เคยโดนยึดรถยึดบ้านก็สามารถผ่อนได้ ส่วนคุณลูกค้าคนไหนที่สงสัยว่าจะผ่านยากไหม ไม่มีงานประจำจะผ่านจริงหรือเปล่า ยื่นลงทะเบียนออนไลน์มาก่อนได้เลยค่ะ แอดมินจะแจ้งผลภายใน 1 วัน ร้านเราผ่านง่าย รีวิวลูกค้าจริงเพียบค่ะ สำหรับใครที่หาร้านผ่อน iPhone ที่เชื่อถือได้ ง่าย ไว ชัวร์และใช้บัตรประชาชนใบเดียวมาที่ ufriend เลยค่ะ ได้เครื่องแท้ชัวร์ เรามี 17 สาขาทั่วทุกภาคทั่วไทย และจะขยายสาขาไปเรื่อยๆ ใครอยากให้ไปเปิดสาขาที่ไหน คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยค่ะ สนใจผ่อนกับเพื่อนที่รู้ใจ ufriend ทักแชทหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ